เริ่ม
ดีครับ ช่อง แอดstory ตอนนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราห่อเกี๊ยวกินกัน มาคลิปนี้ เราจะมาทำบะหมี่เกี๊ยว หมูสดกินกัน มีอะไรบ้างมาวัตถุดิบของเรา มีเส้นบะหมี่ มีกวางผักกวางตุ้ง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร มีผักกวางตุ้ง มีเกี๊ยวที่ทำห่อกัน จากคลิปที่แล้ว มีหมูสดลวกเรียบร้อย ลูกชิ้นหมู อันดับแรก นำเส้นบะหมี่ ทำแป้งบางยี่ห้อมันก็แป้งน้อย บางยี่ห้อก็แป้งเยอะ ก็มาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้มันให้แป้งมันเบาหน่อย นี่นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ลวก น้ำร้อนแล้วลวกเลย นี่นะครับ ลวกให้พอเส้นพอเด้งๆตึงๆนะครับผม อ่า ได้แล้ว เสร็จน้ำหน่อยนึงนะครับผม ใส่ถ้วย ต่อด้วย ผัก กวางตุ้ง ลูกชิ้น อ่า ไอ้ลวก ผักเอาพอสะดุ้งนะครับผม เสร็จแล้วเสร็จแล้วขึ้นเสร็จแล้วน้ำหน่อยนึง อ่า ต่อด้วยเกี๊ยวนะครับผม นี่นะครับ เกี๊ยวที่เราห่อกัน อ่า พร้อมแล้วเรารอให้เกี๊ยวลอยขึ้นมานะครับผม มันจะเริ่มสุก รอแป๊บนึงนะครับผม ระหว่างรอเกี๊ยวนะครับ เอาหมูสด ที่เราลวกแล้วใส่ถ้วยไปก่อน ใส่ถ้วยไว้ อันนี้เราลวกสุกแล้วนะครับผมงดดราม่านะครับผม อันนี้ผมทำกินเองนะครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ งดดราม่านะครับผม ทำกินเองกับบ้านนะครับ อยากแชร์ความรู้ว่าเออทำเกี๊ยว น้ำใสน้ำใสเด็กๆทานได้ เนี่ยที่เด็กๆหัดห่อเกี๊ยวกันเนี่ยทำแบบนี้ ทำกินเองนะครับผม อ่า อ่านี่เกี๊ยวก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับผม รอแป๊บหนึ่งเช็คดูว่ามันสุกหรือยังนะครับ แป๊บหนึ่ง อีกสักนิดนะครับผม อ่าเนี่ยเกี๊ยวเริ่มลอยละ อ่า เห็นไหมครับที่เราห่อมาเมื่อกี้ สวยเลย อ่า เกี๊ยวลอยแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ให้สะเด็ดน้ำหน่อยนึง เสร็จแล้วก็มาเรียงใส่จานนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นชิ้นยังสวยอยู่นะครับผม ง่ายๆนะครับผม อ่า ไม่ต้องไปพับจงพับจีบอะไรเสียเวลาครับ แบบนี้เลยครับผมง่ายๆ แล้วน้ำซุป อ่า ตักน้ำซุปราดลงไป นี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วโรยผัก นี่ต้นหอมหน่อยนึง กุนช่ายอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม การทำบะหมี่ เกี๊ยว น้ำใส เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ ลองหัดทำดูนะครับผม ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง แอดstory ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ